กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ แน่นอนแหละว่าวันนี้น่าจะถูกใจตื่นเต้นแทนคุณสุภาพบุรุษเลยนะ ตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นนะคะ วัยทำงาน ไปจนถึงวัยสูงวัยเนี่ยก็สามารถที่จะสวมใส่เฟอร์รี่แวร์ได้เลย เพื่อสุขภาพของคุณเองด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะสำหรับเบรกนี้เนี่ยเรามีผู้ที่มีโอกาสได้สวมใส่จริงใช้จริงนะคะ มาร่วมพูดคุยกับเราแล้วด้วยนะคะ คุณบุญชมจันทราพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้โห เห็นแบบตอนแรกปุ๊บอุ๊ยคุณลุงขออนุญาตเรียกคุณลุงนะคะคุณลุงนี่มีโอกาสได้ใส่ได้สวมใส่เฟอร์รี่แวร์นะคะเคยใส่อยู่นานหรือยังคะ
ครับผม ใส่เดือนฝ่านะฮะ
เดือนกว่าเท่านั้นเองก็เริ่มเห็นผลแล้วค่ะ
ครับผมครับผม รู้สึกดีมากครับผม
ก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างหรือเปล่าคะคุณบุญชม
ผมก็มีหลายหลายโรคนะฮะ
ค่ะ
เป็นทั้งเบาหวานความดันครับเป็นไตวายเฉียบพลัน
อืม โอ้ค่ะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็มีโอกาสได้มาสวมใส่เฟอร์รี่แวร์นี้
ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีมากๆฮะแต่ก่อนแบบหลับไม่ค่อยสนิทนะ
ค่ะ
เพราะใส่นี้หลับสนิทดีจัง
หลับสบายเลยค่ะ
ครับผม แล้วก็ไม่ปวดหลังปวดเอว
อ๋อ
ครับแต่ก็
ไม่ต้องมาปวดเอวเนาะ
ครับเพราะอายุมากแล้วก็ปวดหลังปวดเอวฮะ
อืม
พอใส่นี่ดีมาก
อืม
นะแล้วเบาบาง
ค่ะ ค่ะไม่อึดอัด
สบาย ไม่อึดอัดฮะ
ใส่นอนใส่ออกไปข้างนอกได้
สบาย ครับผม ผม
อ๋อ
กลางวันตัวกลางคืนตัวนะ
นี
ครับผ่ม
เตรียมไว้เลยเนาะกลางวันอาจจะชอบใส่แบบนี้กลางคืนใส่นอนเลยก็ได้ขออนุญาตถามนิดนึงคุณลุงบุญชมอายุเท่าไหร่คะ
ครับผม 71ครับ
โอ
โอ้
ดูหนุ่มอยู่เลยดู
้
<laughs> ครับผม
แข็งแรงอยู่เลยอ
ใช่
ครับ
ะ
ถ้าไม่บอกไม่รู้นะ
นั่นน่ะสิคะหนูนึกว่าน่าประมาณสัก60
ครับ
ประมาณนั้น
<laughs> แข็งแรงมากเลยคุณลุงนะคะก็สวมใส่เฟอร์รี่แวร์มาสักประมาณเดือนกว่าๆความเปลี่ยนแปลงที่เห็นนี่ก็ค่อนข้างดีขึ้น
ครับ ครับ ดีดีมากๆฮะ
ค่ะ
คือมันไม่ปวดหลังปวดเอว
อืม
เวลาเรานอนก็ฉี่บ่อยตอนก่อนนะ
อืม
ทุกวันนี้รู้สึกดีนะ
ค่ะ
ครับประมาณ2 ครั้งอ่ะ
อ๋อ
เพราะผมนอนเช้าตื่น เร็ว
ค่ะ
ครับผม
อืม
คือบางทีแบบบางคนที่แบบพอเข้าสู่วัยสวแล้วเนี่ยนะสูงวัยแล้วเนี่ยบางทีแบบต้องแหมเข้าห้องน้ำกันบ่อยๆเนาะตอนนี้คือไม่ต้องบ่อยขนาดนั้นละ
ครับครับผม ครับ2 ครั้งมั่งคืนหนึ่ง
โอ้สบาย
ธรรมดามัน 4-5 ครั้งนะ
โอ้ไม่ต้องนอนเลยนะ
ครับ
โอ้ถ้าลุกเข้าทั้งคืนสี่ห้าครั้งนี้หมูก็บางทีอยากจะพักผ่อนแต่มันต้องตื่นมาก็ลำบากนะคะ
ครับผมใช่ครับ
อ๋อนี่ก็สบายละลดลงไปเยอะ
โอ้ยสบายสบายมากฮะโอ้ยดีจริง
พักผ่อนเยอะ
ค่ะ
ๆฮะ
เพราะว่าตอนนั้นที่ได้เจอคุณลุงอยู่ที่บริษัทนะคะก็คุณลุงก็เห็นกางเกงอยู่แต่ไม่รู้ว่า
ค่ะ
จะถามว่าบางคนเรานะคะเพราะว่าก็ไม่กล้าถามเลยตรงถามกับใครๆก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็คุณลุงก็เลยมาสอบถามว่า ลุงอยากรู้ว่ากางเกงในมันช่วยอะไรได้บ้าง
อืม
ก็เล่าให้คุณลุงฟังว่าช่วยอย่างนี้ลุงก็บอกว่า ตัวหนึ่งเท่าไหร่
อืม
เสร็จปุ๊บลุงบอกซื้อได้เลยใช่ไหม
อ๋อ
เสร็จปุ๊บลุงก็ซื้อเสร็จแล้วลุงก็ขอเพราะว่าลูกค้าทุกคนที่ซื้อไปเราจะต้องขอเบอร์โทร แลกเบอร์โทรซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ค่ะเผื่อมีปัญหาก็ให้โทรมาหาบางทีไม่ได้โทรมาหาเราเราก็จะโทรไปหาว่าเป็นยังไง
อ๋อ เป็นยังไงใส่แล้วดีไหม
ใช่แล้วก็เลยต้องถามนี่ไม่ทันโทรไปลุงโทรมาละ
อืม ค่ะ
อืมครับผม
บอกลุงบอกว่า
<laughs>
อืม
โอ้ ขอบคุณนะ ที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาอยู่ในบริษัทแล้วก็ยังได้ใช้แล้วก็ประทับใจ
อ
นะคะตอนืนั้นคุณลุงก็ดูแล้วหน้าตา
ม
นะคะคนเราพักผ่อนไม่พอมันก็จะไม่ใสขนาดนี้
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะไม่ใสขนาดนี้ก็หลังจากนั้น1
อืม
เดือนคิดเอาเลยว่า ลบไปวันละ3 ครั้ง ต่อคืนต้องพักผ่อนเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ
ค่ะ
หน้าตาของคุณลุงก็สดใสขึ้น
อื
แล้วลุงเดินมาแบบมั่นใจมาก
ม ค่ะ
ตอนนั้นลุงจะปวดเดียวแบบคนที่มีอายุต้องเดินแบบระวังถ้าล้มลง
ครับ
ใช่ใช
ไปมันต้อ่งเป็นแบบเขาเรียกว่าภาษาวัยรุ่นงานเข้าใช่ไหม
คนเมียอยู่นี่ไม่ได้เลยนะเข้าห้องน้ำบ่อยๆก็ต้องระวังเดินแล้วเรื่องปวดนี่ไม่เป็นเรื่องปกติเลยใช่ไหมคะ
ต้องระวังมาก
ครับผมครับใช่
คุณลุง หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ
ใช่ฮะ
ต้องแต่ว่าตอนนี้ลุงบอกว่าไอ้ที่บอกว่าปวดลืมไป
อืม
เข้า
อืมครับ
<laughs>
ห้องน้ำไม่ต้องพูดถึง
ลืมเลย
แล้วก็ที่ได้มาหลายๆอย่างต้องให้ลุงเล่าว่าเรื่องปวดหลังไม่มี
ค่ะ
ครับ
ละนะคะนอนก็ลดไปละ
ครับ
นอน
นะคะนอน
อ่า
หลับสบายหลับ
หลับสบาย
ค่ะ
สนิท
ฮะหลัง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ปวดนะแต่ก่อนปวดหลังนะนั่งนานๆแล้วจะปวดหลัง
ค่ะ
ลุกทีก็อุ้ย
อ๋อเดินทีก็โอ้ยอ้ายอย่างนี้
ตอนตอน ฮะตอนนี้ไม่มีฮะไม่มีมัน
กระฉับกระเฉง
ลืมไปเลยฮะว่าก็เคยปวดหลังมาก่อน
แสดงว่าตอนนี้คุณลุงลืมอายุไปแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ลุงอายุเท่าไห
<laughs>
<laughs> ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่คะให้ตอบใหม่อ่า
ร่
อายุประมาณ35
<laughs> นี
แน่ไหมต้องได้ขนาดนี้
่ เออคือรู้สึกหนุ่มขึ้นเลยอ่ะ
<laughs> ครับครับ
แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นต้องถามลุงว่า35คือส่วนไหนบ้าง
อ๋อ
อืม
<laughs>
ทุกส่วนนะฮะ
ทุก
ทุกส่วน
ครับผม
ส่วน
อ๋อได้หมดได้หมดนะเออให้คุณสุภาพบุรุษไปคิดกันเอาเอง
ครับครับได้หมดนะ ครับผม
ลุงต้องให้ความมั่นใจมันที่ลุงเคยเล่าให้หนูฟัง
<laughs> อืมค่ะ
ครับ
ก็
ครับ
คนเราเนาะคำว่าเป็นมนุษย์ทุกอย่างมันยังต้องมีถูกไหมคะ
ค่ะ
คนเราที่บอกว่าไม่มีเลยเป็นไปไม่ได้
อืม
นะเพราะคุณลุงก็บอกว่ามันใช่นะสโลแกนของคุณที่บอกเกิดพร้อมกันอย่าดันตายไปก่อนบางคนมันจะทรมานถูกไหมคะ
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยคุณลุงกลับมาอายุ35อีกครั้งนะ
นี
<laughs> ครับ
่ นะคะก็สบายใจเลยตอนนี้ก็ใส่ได้หมดนะไม่ต้องห่วงไม่มีการว่าสายไปอายุมากแล้วไม่เอาดีกว่าใส่ได้คุณลุงนี่ก็ดูหนุ่มขึ้นเลยนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะเฟอร์รี่แวร์เนี่ยสำหรับคุณสุภาพบุรุษแล้วมีให้เลือก2แบบแล้วหลายคนก็แอบถามมากระซิบถามมาค่ะพี่เฟิร์นว่าบางทีเนี่ยเราไปเห็นอยู่ตามท้องตลาดก็ไม่รู้ว่าใช่ของจริงหรือเปล่าเป็นของเลียนแบบหรือเปล่ามีอินฟราเรดจริงไหมนะของพี่เฟิร์นมีวิธีการทดสอบมาให้ดู
ครับ
ค่ะของเราจะอยู่ตรงนี้
ว่าของเราเนี่ยของจริงค่ะ
ค่ะอยู่ที่นี่
ทำยังไงเอ่ยอันนี้มันคือเครื่องอะไรคะพี่เฟิร์นนะ
เครื่อง test ค่ะ
เป็นเครื่อง test อินฟราเรด
ใช่ค่ะ
ค่ะเวลาเราเช็คเนี่ยมันจะต้องยังไงถึงจะเรียกว่ามี
ถ้า มันจะ ถ้าผ้าทั่วไปของน้องต้อเนี่ย
ถ้าผ้าทั่วไปนี่มาถูกับกระโปรงหนู
จะค่ะจะไม่มีเสียง
ก็ไม่มีอะไรนี่คะ ไม่มีเสียง
นะคะแต่ถ้าของพี่
อ๋อแตะลงไปนี่
แค่นี้ ได้ละแต่ตรงนี้ไม่มี
คือ ไม่มี
ตามเบาะพวกนี้ก็จะไม่มีเนี่ยเปิดไฟอยู่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ของเรามีละ
เออเปิดเหมือนกันนะไม่ได้กดอะไรเลยนะมันดังเองค่ะ
ค่ะไม่ได้กดอะไรเลย ค่ะ นี่แหละคือว่าเขาบอกว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ของแท้จริงๆเช็คได้หมด
จึง ถูกต้อง
อืม
คุณอย่าบอกว่ามันเหมือนกันได้เลยราคาก็ต่างกันข้างนอกก็มีขาย
ไม่เหมือน
ไม่ค่ะ ตอนนี้นะคะทุกอย่างปลอมได้น้ำผึ้งปลอมไข่ปลอมภาษาอะไรเสื้อผ้าเขาปลอมไม่ได้
อืม
ไข่ปลอมนะคะ
ค่ะ
เคยเห็นไข่ปลอมไหม
โอ้เคยได้ยินข่าวอยู่
แต่พวกพี่เคยทานเลย
โอ้น่ากลัวมาก
พี่นะได้เดินทางไปต่างจังหวัดไปที่เชียงราย
ค่ะ
พี่ก็ไม่รู้แล้วเขาบอกว่า มีข่าวมาว่าคนกินไข่ไปซื้อไข่มาแล้วไปเจอไข่ปลอมใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ไข่ที่เป็นแพ็คๆที่มาจากเมืองจีนที่เขาบอกว่าไข่พะโล้หรือไข่อบใบชาหรืออะไรนั่นน่ะ
ค่ะไข่สมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เขาอย่าเลย
อย่าไปลองเพราะฉะนั้นเนี่ย
อย่าเลย
ยังไงก็แล้วแต่ขอให้เลือกของดีมีคุณภาพแล้วก็ของแท้และแน่นอนว่าถ้าเป็นของที่เป็นพันธมิตรกับธุรกิจของ Joy and Coin เนี่ยของดีแน่นอน
ถูกต้อง
นะคะผ่านการตรวจสอบมาแล้วนะ
ถูกต้องเนี่ยขนาดเนื้อผ้าอย่างนี้นะคะตรงอัณฑะของคุณนี่แหละค่ะ ตรงนี้ก็สำคัญ
เช็คได้เหมือนกัน
เช็คได้หมดค่ะ อย่างนี้จึงจะเป็นของเรานะคะคุณอย่าไปเช็คตัวอื่นที่สำคัญอยู่ที่ตัวอัณฑะเนี่ย สำคัญที่สุดแล้วก็เขาเรียกว่าต่อมน้ำเหลือง
ด้านข้างด้านหน้า
ใช่ค่ะตรงต่อมน้ำเหลืองอันนี้คือสำคัญ
ได้เหมือนกัน
ไอ้ทั่วไปมันเช็คไม่ได้นะคะมันมองด้วยตาเปล่าเนาะ
ค่ะ เนอะ
พี่ก็เลยบอกว่าขอฝากไว้ให้ท่านผู้ชมต้องเป็นข้อคิดนะคะหนูจะไม่ได้บอกว่าสินค้าเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าของเรามีอย่างเดียว
ค่ะ
มันมีทั่วไปทุกอย่างมันมีของก๊อปแน่นอนของไนกี้ยังมีของก๊อปเลย
ค่ะ อืม
ถูกไหมคะ ก็มันสุดยอดอยู่แล้วแหละของก๊อปมันย่อมมีของยิ่งขายดีมันยิ่งมีคนอยากขาย
ค่ะ
ถ้าอยากได้ของดีแล้วก็ของแท้ต้องซื้อที่นี่ที่เดียวนะคะ
ค่ะ
ที่อื่นยังไม่มีนะคะ
นี่นะคะงั้นเดี๋ยวให้คุณลุงบุญชมเนี่ยช่วยแบบ
ค่ะ
confirm ให้ความมั่นใจกับคุณผู้ชมนิดนึงละกันนะคะถึงผลิตภัณฑ์ในช่วงท้ายเชิญค่ะ
ครับผม ซื้อไปใช้แล้วดีมากๆนะฮะ ได้สมใจทุกอย่างนะครับผมเป็นหนุ่มขึ้นมาอีกหลายสิบปี
นี่ นี่
ครับผม
นี่นะคะขอบคุณนะคะคุณบุญชมแล้วก็เดี๋ยวให้พี่เฟิร์นฝากอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เฟอร์รี่แวร์ไว้สักนิดหนึ่งช่วงท้ายเชิญค่ะ
ค่ะ เฟอร์รี่แวร์นะคะเราทำมาเหมาะสมกับใส่ได้ทุกเพศทุกวัยจะเป็นคุณผู้หญิงก็ได้คุณผู้ชายก็ดีนะคะสินค้าเราไม่ได้แบ่งว่าอันนี้ต้องผู้หญิงเท่านั้นผู้ชายเท่านั้นเมื่อคุณคิดว่าคุณอยากซื้อแล้วว่าคุณอยากใส่คุณอยากลองคุณซื้อไปเลยใส่เลยลองเลยคุณจะได้ความรู้สึกเหมือนดิฉันพูดมาทั้งหมดนี้นะคะแล้วสินค้าที่ดีนะคะท่านจะต้องมีที่มาได้ที่ไปแล้วสินค้าที่ดี ต้องที่ใจแอนคอยนะคะตรงนี้เราการันตีว่าเราอยู่มา นี้เป็นปีที่7แล้วเนาะ
ค่ะ
ขาย
ของเฟอร์รี่เหรอคะ
ไอ้กางเกงใน
อ๋อ
นี้เข้ามาที่นี่ยังไม่ถึงแต่ตัวพี่เข้ามาตรงนี้กั
7 ปีแล้ว
บบริษัทนะคะ
ค่ะ
7 ปีแล้วนะคะสินค้าก็ขายออกมาเยอะแยะ
อืม
นะคะเน้นแต่สุขภาพนะคะเขาบอกว่า สุขภาพจะดีนะคะต้องทานหยงเหิงนะคะถ้าหุ่นจะดีนะคะต้องใส่เฟอร์รี่แต่ถ้าอยากได้ดีท่านจะต้องทำธุรกิจไปด้วย
นี่ ค่ะ
นะคะที่จอยแอนคอยค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเราทั้งสองท่านด้วยนะคะคุณกนกพรทองใจและคุณบุญชมจันทราพรค่ะขอบคุณค่ะ ก็เป็นคำยืนยันเลยนะคะแน่นอนเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณสุภาพบุรุษใครที่อยากจะดูแลตัวเองนะคะใส่ได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็แล้วแต่มีปัญหาในเรื่องต่างๆนะคะปัญหาเหล่านี้จะหมดไปได้สุขภาพด้วยแล้วก็สร้างรายได้ด้วยเหมือนกันกับเฟอร์รี่แวร์ค่ะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าจะโทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้าก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ call center ของเราค่ะหรือว่าดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของบริษัทได้เช่นเดียวกันนะคะใครที่สนใจทั้งเกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับบริการเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆของบริษัทนะคะอยากจะซื้อกินซื้อใช้แล้วเกิดรายได้อยากจะมาร่วมธุรกิจกับเราลองติดต่อเข้ามาแล้วกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ